สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อ ทุบห้องน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> ตะเบิ้ลทุบห้องน้ำออก
อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้กะมันเก๊กะมันพอดีหกห้องบ่ได้ใส่มันแหละห้องน้ำนี่นะ
อืม
อืมจะใส่ห้องน้ำในครัว ทุบออก
หลังคามันก็เปิดเลย
เออหลังคาเปิด
เลยซะ
เลยทุบออกซะ
ใช่
อืม ทุบออกแล้วก็โอ้ยสิเก็บไปใส่นออันนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้นี่สิเก็บไปใส่นอ
โอ้ยแถวนี้บนลุกแถวดินนี่แหละ ลงได้ดินลุกแถวนี้ทางหลังเฮือนหลังเฮียบนี่มันละ
ย้ายใส่น้ำมันนี่วะ
เออ เราจัดการยายสีเองเนาะ
ถ้ามันได้เป็นแผ่นแค่นี้เนาะเฮามาปูอัน <laughs> ปูบ่ล่างถ้วยล่างหยังเนาะ
อ้าวเนี่ยตุ้มแพงก็สิแปะย้ายแค่นั้นแหละ
ตัวเป็นแผ่นนะ
ตัวมันมุนก็สิใส่แล้วแต่บนลุกไปเลย
อืม
เออครบไปแล้วนะ
อ้าวหยอกข่อยได้เพิ่น
ดึงนั่นน่ะมันจะหยอกนั่นน่ะ
ขั้นแขวพี่น้องมึงแน่นี่ฮะงัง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 อยู่ฮะ
เอาออกเป็นแผ่นเลย
งังงังงังบ่มีคู่แล้วบ่มีคู่แล้ว อ้ายจะเสียแล้วอ้ายจะเสียแล้ว แต่สิได้ อยากผู้ใดไปตีตายหัวโนเลือดออกพี่น้องเอ้ย
มันครบแล้วมัน นี่มันคันแขวนะ
ขั้นแขวกำลังอยากกัดอยากยัง อืม สิโลกพักอันนี้ไปให้นางอ้นก่อน ตัดผักซีไปให้เพิ่นก่อน ประกาศพร้อม
ไปดอกเลยตัดไปเลย
เออตัดไปให้เพิ่นแกงจืดกินนะขะลำ
แช่แช่น้ำ
ขะลำแนวกินนะ
แช่แช่น้ำล่างกระคักไม้ตัวใหญ่นะไหมเนาะ
เก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัดไม้ตัวยัดลงเลย
ฮะ
ไม่แล้ว
ตัดเอาตัวมันดอกนะ ให้เพิ่นปรุงใหม่ เอาผักมาให้นางอ้นเลยพี่น้อง มันเขาลำของกินนะเพิ่นมาแกงจืดแกงหยังกิน
บักบัวเบียกันนี่ใช่ไหมโดนไปเลย
จะเห็นเป็นหยังกล้อง
ตายเลย เบิ่งนะ เออเห็นเห็น
อวบอวบอ่ะ
แม่ตัด ตัดผัก
ไม่ได้เปิดมุมกว้าง เห็นหมดเลย หยอดใหญ่ เฮ็ดให้เพิ่นกิน เบิ่งให้แม่ในตายให้แม่ กินในท้องใช่ไหม ไปเก็บพวกหอมป้อมอีก เอาละตักใส่ไหม
พอบ่ตอนน่ะ
เออก็ค่ะ ก็
อ่ะเป็นมือกล้องให้แม่ <laughs> นำก้นแล้วก็
อืม ป้อมหอมซี
จะพอแล้วผักกาดนั่นแหละ
กาดพอแล้ว
เออพอเดี๋ยวไปแล้วมื้อหน้าไปเอาไหมป้าผู้ไปขอฮุบป้า
โอ้ ยหมดแล้วผักบัวให้พ่อเอ้ย
คุบสิทธิ์เลยไรเพิ่นคุบสิทธิ์
กัดนะ พันแขวฮะ
เออ
อืม
กุกน้องพริกเนี่ยใส่ต้นแล้วมันกัด
ตั้งคันแขว
จะไปมัดเพิ่นไว้อยู่แท้
<laughs> เห็ดข้อค้างเมียน
ห้องเนี่ยว่าเนี่ยปล่อยนะบนนี่ก็คุ้มห้องนะอ่าอ่างน้ำ ห้องว่าสัตว์
บ่แล้วอ่องแล้วมันบ่เห็นเห็ดเห็ดข้อใครเพิ่นเลี้ยวเห็ดคนนะ
เออ แน่บ่เห็นเนาะ
เออแน่บ่เห็นได้ค้างในอ่าง
แน่บ่เห็นแล้วมันห้องว่า
ห้อง เห็ดคอก เพิ่นแนมเห็นคนน่ะเพิ่นบ่ห้องดอก ผักซี่นี่ก็เห็นได้กินพอปานใดจนนี่ก็แก่ได้นี่
บ่กินได้แต่เก็บกินห้องเก็บกินกินกันนั่นแหละ
คราวเดียวก็แก่ได้จนนี่ก็เป็นดอกได้นี่
แต่มันยังนะ
มีแนวอ่อมบ่ได้อ่อมหันอ่อมนี่กินจักเถื่อ ไหนนัก แต่ของ นั่น ของแห้ง อืมพอแหละโรคหลายกินบ่เบิดหมดจะเอาอีก
เออ
หมดจะเอาไปกินอีก
เอา เอาซ้ำแบบว่า
พอเอาพอได้กิน
ซ้ำแบบทุกเจ้าเห็ดกินนั่นแหล้ว
เออ
แบบนั้นแหละ
ทำนั่นแหละบรรยากาศ จังซี่แหละตัวนี้ก็ จะนั้นก็เก็บลวกกินคือกันแหละอื่นอื่นจังสิตัดลวกกินซุ่มนี่ เห็ดแจมมะเขือเล่นลวกผักแซ่บ ออกแม่ออกแม่ ออกแม่เบิ้ง
แล้วเราจะเสียงคน
ออกไป
เห็นว่าจึงเอาเมื่อในเฮือนนางคนนะกันได้แล้วจึงเอาเมื่อสองตัว
มันวนนานพักนี่ติ
อ้าวสองตัวมันหยอกกันยังเต็ก
เออมีสองโตแห่งหมุนมดพักนี่
มันเมื่อแล้วมันแล่นคบกันแล้วก็
เกลือกได้ป่ะนี่
เปียกมันเนี่ยอันนี้
อืม เกลือกผัก อืมลีเอาลีโลด ใบตีนมัน
เก็บหยกหนาหนาวเลยเก็บ ผักหอมนี่
ถ้ากระตัดบางหนึ่งอยู่ได้ผักมันก็พี่น้องขึ้น ขึ้นอีกเลย จะว่าผักอันนี้มันได้กินหลายซ้ำ อืม
มันจะกินแต่ข้ามผักนี่
โอ้ได้กินสามสี่ซ้ำคนได้ผักอันนี้นะเผื่อเพิ่นสิหมด
เออมันจะเบิดแล้วก็
อืมตัดแล้วก็แตกอีกตัดแล้วก็แตกอีกนี่
ในผักอันกาดอันซ้อมตัวแบบพัน
ตัดก็แตกอีก
ใบใหญ่ๆแหละตัวไปดอกมันรุ่นน่ะ
มะเขือยังมะเขือใหญ่บ่นี่
จากแล้วอันนี้เบี้ยมันเก็บเอาอยู่ในนี่แหละ
นั่น
ตัวว่านมันบ่ขึ้นตายมันบ่ออก
นั่น ดอกเลยนี่ เตี้ยหนึ่งดอกเลยได้นี่
เอาอยู่บ่ล่างถ้วยแล้ว
เออมันเกิดเองมันน่ะ
เออ
อันใช้สักของนางอ่อนนั่นซื้อมาหวานได้
มันบ่ขึ้นครับมันบ่ออก
บ่ออกวะ เออ
เอาเดี๋ยวนี้ เมื่อวาน นั่นมาซะ
มัน
เมื่อวานซับนั่นคือ
ยันว่ามันออกซ่าบ่แม่นบ่
โอ้ยออกสามก็ต้องออกแล้วมันโดนเกินแหละ
ออกซ่าก็มี นี่ไปผู้กลัวพี่น้อง นี่ใบตีนมันออก ให้เพิ่นขึ้น
แต่ยังแล้วทงมะเขือเขาบริวาร
เพิ่นขึ้นใหม่
ตัวมันชื่อมากันยังทงนึง
หวานอีกเบื้องด้วย
บริวารตัวมะเขือปลูกแต่มันก็ต้นเขือ
หวานอีกขบันยังกับหวานอีก
เพราะว่านั่นสิได้ เอาคู่นั่นมาวานใส่
อืม ใบกระเทียมหลีออก ตำใส่หมักหุงใบกระเทียมนี่แซ่บ
เออเลิกไป
อืม ตำใบมัน แซ่บได้ตำใส่ใบก็ใส่หัว ใบกระเทียมตำหุงมันละคักแท้ ถามมาพี่ก็ นี่บ่ถึงอืม อืม ตำหุง บ๊ายบายตำหุงกินบ่ กกมังกรเนี่ยก็ เดือนห้าเพิ่นเด้อเพิ่นสิดอกเดือนสี่เพิ่นได้เพิ่นออกดอก ตื่นมาก็เห็นผักเห็นหญ้างามก็ ม่วนในใจพี่น้องเอ้ย ปลูกผักมันงามมันเขียว ผัก
โอ้ปลูกมวนคือปลูกแล้วเราปลูกในนี้นะปลูกในนี้
อืม พอได้เก็บพอได้กิน ผักหอมป้อมบ่ทางหลังนะ
อืม
ออกแล้ว
มันบ่ออกมันออกได้เดียวในนี้ว่าเขาจึงวานใหม่แม่นั่นแจ้นะฮะ มันออกไปเดียว
เออ ผักหอมป้อมหวานหอมป้อมตัวนี้
บ้าวานอยู่พูดดิมีแจ้หัวตัวออกเลย อันเดียวกันแล้วก็โยนใช้ชีมา
ตัวนั้นกับผักหอมป้อมบ่เจนะ
อืม
อืม
บอกปอบแล้วไป
บรรยากาศบ้านแม่มอน
มันชูลกกินตลอดได้ผม
ไปไปจะซื้อปุ๋ยอันหมากปุ๋ยดอกลืมผู้เถื่อ
โอ้ย
หมดแล้วยังบ่
ชื่อรถโอ้ย
ยังอยู่บ่
แต่ว่าเต้นรถเลยชื่อนะยังไม่ใช่
เออแม่ลืม แม่ไปตลาดแม่ลืมผู้เถื่อ
เจ้าชื่อชื่อ
เดี๋ยวมื้อนี้ก่อนซื้อแล้วมื้อนี้เอ้ยเฮือนเสาเตียงก็มี ฮะ
นี่ได้นะชื่อรถนะ
หันเสา หันเสาเตียงก็มี
ชื่อใช่ไหมโทรชื่อหาพัดกิน
ใกล้ๆ หันนางเข็มก็มี ทงจะเท่าไรเจ้าซื้อ
ชื่อหา
สิบห้าบ่
มันชื่อเองมันทนในถุงแล้วผมจะใส่พัก
มังนาวกำลังเป็นต้นนี้กำลังเป็น มะฮุงต้นนี้ก็สิได้ตามแล้ว แตงมะฮำก็สิได้ขึ้นเครือเลยเด้อพี่น้องแตงกวางามๆ
รถมาห้ำอันนี้มือเคยไหน
อืมสวนเท้าหำเพิ่นสีมือเท้าหำปลูกอันนี้
มาแกงนี่เออเป็นสปินาเนาะ ตัวนะผมไม่
มักถั่วก็สิขึ้นเครือแล้ว
เป็นนี้ตัวนี้ตัวนะ
นี่ บ่บ่ค่อยเนี้ยดอกได้กิน
ตัวมันนี่
ถั่ว จะขึ้นเครือเลยมักแตงเพิ่น มะฮุงไม่ม้อนจักยามใดสิสุกตัวนี้ นี่ปลูกเอามะเขือมาปลูกใส่อีกทางนี้ก็ได้ สวนมะเขือหลายกว่า ถ้าเบิ่นเพิ่นกุดปลูก นานสุกแต่แท้อยากกินเด้ ได้สิหวาน นี่แหละมีย่าง ถ่ายบรรยากาศ ยามเช้า เก็บผักเก็บหญ้าไปเฮือนนางอ้นมื้อนี้ก็ได้สิออกไปพุ่นละ ไปเฮือนลูกสาวเพิ่นไปเล่นน้ำตาเมฆก่อน อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่หมอลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย